บางทีภาวนาเจริญปัญญาแล้วตะลุมบอนนะ ลืมทำสมาธินะ เป็นช่วงยาวๆเลย คราวนี้เกิดวิปัสสนูขึ้นมา วิปัสสนูมีสิบอย่างนะ หลวงพ่อเคยเจอหลายอย่างเลย เพราะฉะนั้นมันต้องสมดุลกัน จะเจริญปัญญานะ สมาธิเราก็ต้องพอ จะเจริญปัญญาก็ต้องรู้ว่าเจริญไป เพื่อความเพียรที่ถูกต้องคือลดละกิเลสเจริญกุศล ไม่ใช่เจริญปัญญาเพื่อความฉลาดรอบรู้ เจริญปัญญามาก เชื่อแต่ตัวเอง ไม่เชื่อกระทั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เชื่อตัวเอง เพื่อนสหธรรมิกเตือนก็ไม่ฟังแล้ว นะเพราะเชื่อมั่นตัวเองสูง พวกนี้ก็เพี้ยนอีกแหละ ไม่มีศรัทธา มีแต่ปัญญาล้ำไป งั้นเวลาเราภาวนานะ อย่าเข้าข้างตัวเอง ค่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ศรัทธาเกินปัญญา ตอนนี้ปัญญาเกินศรัทธา ตอนนี้วิริยะมากไป ไม่รู้จักหยุดพัก ไม่รู้จักทำสมาธิ ตอนนี้สมาธิเยอะไป ไม่ทำความเพียรแล้ว ทำความเพียรมากก็ขยันทำสมาธินะ มีวิริยะมากก็ขยันทำสมาธิ ถ้าทำสมาธิมากแหมมีความสุขเลิกทำความเพียรแล้ว ไม่คิดลดละกิเลสแล้วติดใจในสมาธิแล้วนะมันจะมีลูกเล่นของมันนะ แพลวๆไปหมดเลย เดี๋ยวก็พลาดตรงนี้ เดี๋ยวก็พลาดตรงนี้ อันนี้เป็นทักษะที่เราจะค่อยๆเรียนรู้ด้วยตัวของเราเอง ต่อไปเราก็จะพลาดอย่างนี้เราก็เคย พลาดอย่างนี้เราก็เคย มันก็เลยไม่พลาด นะ ค่อยๆฝึกไป เรียนรู้จากสิ่งที่ผิด เมื่อไรไม่ผิดเมื่อนั้นถูก นะค่อยๆฝึกอย่างนี้